เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในอดีตผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรของเราอย่างทางเยอร์เก้นคล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัล เมื่อเขาเพิ่งจะอำลาทีมของเราไปตอนสิ้นสุดการแข่งขันในฤดูกาลที่แล้วด้วยความตั้งใจของเจ้าตัวเองที่อยากจะพักเบรกจากการคุมทีมไปสักระยะหนึ่งเพื่อรีชาร์จพลังให้กับตัวเองของเขากลับคืนมา เขาทำหน้าที่อยู่ตรงนี้กับทีมของเรามายาวนานถึง เก้า ปี ก่อนจะเป็นทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนที่ถูกดึงตัวเข้ามาสานงานต่อและกำลังทำผลงานพาทีมฮอตฮิตติดลมบนอยู่ในเวลานี้อีกด้วย อย่างไรก็ตามคนหนึ่งที่ยังคงอาลัยอาวรณ์คล็อปป์มากที่สุดก็คือทางคีวินคิลลิเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองของทีมเราหลังจากเจ้าตัวเองก็เพิ่งออกมาประกาศความตั้งใจที่อยากจะย้ายทีมออกไปเพื่อโอกาสการลงสนามอย่างสม่ำเสมอในการไปเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งให้กับทีมอื่นแทน ทั้งนี้เมื่อถูกนักข่าวสอบถามถึงเจ้านายเก่าว่าเยอร์เก้นคล็อปป์เป็นคนบอกว่าหากมันมีผู้รักษาประตูที่เก่งกว่านี้ในประเทศไอร์แลนด์เขาก็คงต้องให้ความเคารพอย่างยิ่งยวดเพราะเขามีความชัดเจนอย่างมากเลยว่าเขาประเมินฝีมือของคุณเอาไว้สูงยิ่งเลยนะเคเลเฮอร์แล้วคุณล่ะคิดถึงเขาด้วยหรือเปล่านักข่าวถาม นั่นจึงทำให้ตัวของเคเลเฮอร์ตอบกลับมาเลยว่าแน่นอนที่สุดผมคิดถึงเขานะเขาเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับสโมสรแห่งนี้แล้วเขาก็ยังเป็นคนที่ให้โอกาสผมได้เฉิดฉายขึ้นมาอีกด้วยคิลเลเฮอร์กล่าว ผมรู้ดีว่าเขาประเมินฝีมือของผมเอาไว้ค่อนข้างจะสูงมากนั่นแหละที่ทำให้ผมคิดถึงเขาเป็นอย่างยิ่งและมันก็ไม่ใช่แค่ตัวของผมเพียงแค่คนเดียวด้วยนะแต่มันยังรวมถึงทุกๆคนภายในทีมของเราที่ต่างก็คิดถึงเขาเหมือนกัน อย่างไรก็ตามในตอนนี้เขาได้อำลาสโมสรของเราไปแล้วและเราก็ต้องมองถึงอนาคตข้างหน้าซึ่งแน่นอนที่สุดว่าเราเองก็รู้สึกตื่นเต้นกับการเดินทางครั้งใหม่นี้เหมือนกัน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในคนที่โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงที่สุดให้กับทีมของเราในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้ นั่นก็คือในรายของทางหลุยส์ ดิออสปีกทีมชาติโคลอมเบียของเราหลังจากเจ้าตัวระเบิดฟอร์มเทพกดไปแล้วถึงสามประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์จากสามเกมแรกในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ นอกจากนี้เจ้าตัวเองก็ยังได้ต่อยอดผลงานดังกล่าวข้างต้นไปให้กับการรับใช้ทีมชาติโคลอมเบียของเขาด้วย หลังจากเขาเป็นผู้ทำประตูตามตีเสมอให้กับทีมในเกมฟาดแข่งกับทางทีมชาติเปรู ซึ่งลงเอยด้วยผลเสมอกันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งสำหรับการแข่งขันเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเมื่อคืนวันเสาร์ แม้กระนั้นดิอาซเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดถึงสถิติการทำประตูของเขาในเกมทีมชาติ และด้วยเหตุนี้จึงทำให้ทางเนสเตอร์ ลอเรนโซนายใหญ่ของทีมชาติโคลอมเบียต้องออกลงกระโดดลงมาปกป้องลูกทีมรายนี้ และชี้ให้เห็นถึงความสำคัญที่เขามีต่อทีมชุดปัจจุบันของพวกเขาอีกด้วย การที่คุณก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ดังนั้น มันย่อมจะทำให้คุณตกอยู่ในสายตาของทุกคน และโดนจับจ้องเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะ ลอเรนโซ กล่าว ย้อนกลับไปเมื่อ สาม หรือ สี่ เดือนที่แล้ว มันก็มีประเด็นผุดขึ้นมาว่าทำไมทางดิอาซถึงทำประตูในนามทีมชาติไม่ได้เยอะนะ แต่ในตอนนี้เราได้เห็นกันแล้วว่าเขากลายมาเป็นผู้นำดาวซัลโวของเราสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก เรามีการพูดคุยกันภายในทีมว่าเดี๋ยวเขาก็ทำประตูให้กับทีมของเราได้ และท้ายที่สุดเราก็ได้เห็นกันไปแล้วว่าเขาสามารถที่จะทำมันได้จริงๆ ดังนั้นสำหรับตัวของผมเองแล้ว ผมไม่ได้รู้สึกเป็นกังวลใจใดๆทั้งนั้น เพราะหลุยส์เองก็กำลังทำหน้าที่ของเขาได้อย่างดีเลิศ สิ่งที่เราต้องทำก็แค่ปล่อยให้เขาได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างที่มันควรจะเป็น เพราะเขาทำมันได้ดีอยู่แล้ว ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนอารมณ์ดูเรื่องการแข่งขันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสำหรับฤดูกาลนี้ให้กับทีมของเรากันบ้าง มาลิเวอร์พูลมีโปรแกรมสำคัญตั้งแต่ช่วงออกสตาร์ทเกมแชมเปี้ยนลีกนัดแรกกันเลยทีเดียว หลังต้องบุกไปเยือนทางปีศาจแดงดำ เอซีมิลานถึงถิ่นซานซีโร่สเตเดียมรังเหย้าของพวกเขาที่เป็นสนามซึ่งเปี่ยมไปด้วยประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่และยาวนาน การแข่งขันนัดนี้จะมีขึ้นในวันอังคารที่ สิบเจ็ด กันยายนที่จะถึงนี้ ซึ่งจะเป็นการกลับมาลงสนามนัดที่สองของทีมเราหลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติ ต่อจากโปรแกรมที่เราจำเป็นจะต้องเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ก่อน ทั้งนี้การบุกไปเยือนรอสโซเนรี่ดังกล่าวข้างต้น ลิเวอร์พูลของเราในฐานะทีมเยือนก็ได้รับส่วนแบ่งตั๋วเข้าชมเกมสำหรับแฟนบอลของทีมเรารวมทั้งสิ้น สี่พันสามร้อย กับอีก เก้าสิบห้า ใบ และทีมของเราก็สามารถที่จะจำหน่ายตั๋วดังกล่าวได้หมดเกลี้ยงตั้งแต่ตอนที่เปิดขายในช่วงต้นสัปดาห์ที่แล้ว แต่นั่นไม่ใช่กรณีที่เกิดขึ้นกับทางฝั่งของ เอซี มิลาน ที่ซึ่งในตอนนี้พวกเขายังเหลือเวลาอีกแค่สัปดาห์เดียวก่อนจะถึงโปรแกรมการแข่งขันนัดดังกล่าว แต่ยอดทีมจากเมืองมิลานยังคงขายตั๋วไม่ได้อีกจำนวนหลายพันใบด้วยกัน เหตุผลส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะผลงานในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ของเขาที่ย่ำแย่อย่างหนักหลังจากไม่ชนะใครมาเลยตลอดสามเกมแรกที่ผ่านมาโดยเป็นการเสมอไปถึงสองนัดและแพ้อีกหนึ่งเกมจึงทำให้พวกเขาไม่สามารถที่จะเรียกศรัทธาจากแฟนบอลได้ นอกจากนี้การที่มันมีการตั้งค่าตั๋วเอาไว้แพงลิ่วและสูงกว่าเกมการแข่งขันปกติในเกมกัลโช่เซเรียอาเกินกว่าเท่าตัวก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ซ้ำเติมสถานการณ์ดังกล่าวจนแฟนบอลเลือกที่จะไม่ซื้อตั๋วมาเข้าชมเกมนี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจสำหรับสโมสรของเรากับสนามแข่งขันที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสนามที่ดีที่สุดในโลกและเต็มเปี่ยมไปด้วยมนต์ขลังอย่างที่สุดกับสนามแอนฟิลด์ซึ่งเป็นรังเหย้าของทีมเรา เมื่อล่าสุดมันก็ได้มีการเปิดเผยผลการศึกษาโดยทาง Protectivity เพื่อจัดอันดับว่าสนามใดคือสนามแข่งขันในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกที่ดีที่สุดและสนามใดในทางตรงกันข้ามที่เลวร้ายที่สุดในบรรดาทั้ง ยี่สิบ สโมสร ผลปรากฏว่าการศึกษาดังกล่าวระบุชัดออกมาเลยสนามที่เป็นอันดับที่หนึ่งใน list นี้ก็คือทางสนามแอนฟิลด์ของเราที่รับเรตติ้งระดับห้าดาวสูงถึง แปดสิบหกจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครองแชมป์สนามที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกก่อนจะตามมาเป็นทางสนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมบ้านของทางไก่เดือยทองที่ แปดสิบสี่จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สามเรียกได้ว่าค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์พอสมควรเมื่อมันกลายมาเป็นสนามซิตี้กราวด์ของทางเจ้าป่า Nottingham Forest ที่ตัวเลข แปดสิบจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันหลังจากพวกเขาอยู่รอดในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่เลื่อนชั้นกลับมาสู่ลีกสูงสุดของประเทศได้เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง อันดับที่สี่ถึงจะเป็นคิวของทางสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดซึ่งเป็นสนามที่ใหญ่ที่สุดในลีกสูงสุดของอังกฤษโดยพวกเขาได้เรตติ้งอยู่ที่ แปดสิบจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ตามหลังซิตี้กราวด์แบบหายใจรดต้นคอ ส่วนอันดับที่ห้าก็เป็นสนามเอมิเรตส์สเตเดียมหลังเหย้าของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลที่ เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราสลับขั้วมาดูทางฝั่งสนามยอดแย่กันบ้างเมื่ออันดับที่หนึ่งตกเป็นของสนามเคนนิเวิร์ธโรดของทางลูตันทาวน์ที่ได้เรตติ้งไปเพียงแค่ หกสิบสองจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก่อนจะตามมาด้วยทางสนามเซนต์แมรี่ของนักบุญเซาท์แฮมป์ตันที่ หกสิบสามจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ และสนามเซลเฮิร์สปาร์คของทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซที่ หกสิบสามจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งประเด็นใหญ่ที่ได้ถูกโหมขึ้นมาอีกครั้งและมาจากสื่อที่เชื่อถือได้อย่างทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งเองอีกด้วย เมื่อเขาได้ออกมายืนยันเลยว่าลิเวอร์พูลมีแผนการในการกลับไปไล่ล่าตัวทางมาร์ตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ตัวเก่งของทางเรอัลโซเซดัดอีกครั้งในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้แม้ว่าจะถูกเจ้าตัวตอบปฏิเสธมาแล้วหนหนึ่งในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ตามที ผมคงจะไม่แปลกใจเลยนะหากลิเวอร์พูลจะลองพยายามอีกครั้งในการขอซื้อตัวทางมาร์ตินซูบิเมนดี้ในอนาคตโรมาโน่กล่าว ทั้งนี้สิ่งที่ทำให้ประเด็นนี้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นไปกว่านี้ก็คือมันไม่ใช่แค่เพียงโรมาโน่คนเดียวที่ได้ออกมาบอกเช่นนั้นแต่แม้แต่ทางเดวิดลินส์นักข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง This is Anfield ก็มีการออกมายืนยันเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกันแล้วด้วย ผมไม่อยากจะบอกว่าดีลการไล่ล่าตัวมาร์ตินซูบิเมนดี้จบไปแล้วอย่างสิ้นเชิงนะเพราะมันหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ลินส์กล่าวระหว่างการจัดรายการผ่านทางช่อง YouTube Anfield Agenda ผมคิดว่าในช่วงเดือนมกราคมลิเวอร์พูลยังคงต้องการผู้เล่นเบอร์หกหรือมิดฟิลด์ตัวรับพวกเขาอาจจะมีการปล่อยตัววาตารุเอนโดเพื่อเปิดทางให้คนที่มีความเหมาะสมมากกว่าย้ายเข้ามาแทน ตัวเลือกของพวกเขาไม่ได้มีเยอะมากนะและเราก็รู้ว่ามาร์ตินซูบิเมนดี้ตรงกับความต้องการทุกข้อของพวกเขาดังนั้นมันมีความเป็นไปได้ที่ทีมจะรื้อฟื้นดีลนี้ขึ้นมาในเดือนมกราคมนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิด แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ